โอ้โห
ห้ามน็อกนะทุกคน
โดนไหมพี่โดนไหม ไม่โดนเลย
เอ้ยเกือบโดนมัน
เดี๋ยวมันก็ลงมา
เออเดี๋ยวมันก็ลงมา เราไม่ต้องออกนอกบ้านนะ
แต่สมมตินี่แหละ
ออกนี่เป็นเป้าเลย มันปาไฟ
ตรงเขารถยังไม่หมดเลย
มันปาไฟมาปาไฟ
น็อกน็อกน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยน้องหนึ่งกัน ตายหนึ่ง สวยสวย
ตายเลย
เฮ้ย
ไอ้เดียว
เดี๋ยวทำไมมัน
นึก
ระวัง
ยังอยู่อ่ะ
ว่าหมดแล้ว
ตัวเข้าหลัง
เมื่อกี้ผมยิงใครวะ
เดี๋ยว มันมีเหลืออีกตัวหนึ่งตายแล้ว
ไม่มันมีสองตัว
เอ้า
อืม
แต่มันไม่หมดเหรอเมื่อกี้ผมยิงใครที่วางบนเขามันยิงไม่ใช่นี่หรอ
อันนี้ไม่ได้ ทางนี้
ไปคนละตีกันผมเห็นมันตายเลยนึกว่าหมดเลย
เออ
มันมาใหม่มันมาใหม่อีกตัวหนึ่ง
พี่เอาเล่นพี่เอาเล่นไป พี่เอาเล่นไป
นึกว่าตัวเดียวนึกว่าตีเดียวกัน
เดี๋ยวเหรียญได้อย่างเดียวผม
มันเหลืออีกไหม
เดี๋ยววิ่งเข้าวงก่อนนะก่อนอัดเลือดวิ่งเข้าวงก่อน
หมดแล้วตัวนี้หมด
เดี๋ยวพี่จะยิงให้ ตอนนี้มันยิงเราสบายเลยนะตีกระบวนเนี่ย เตรียมสวนเลยทุกคน
ผมลอยผมเลือดน้อย ได้พี่ขนาดไหน
ตีหนึ่งเลยอะ
ใช่ปะหรือตาฝาดอะ
ตีหนึ่งตีหนึ่งเหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัวตาย
เฮ้ย
ได้พี่ขนาดไหน
ตาย
Marked a location.
เออ
ล้มแล้วล้มแล้ว
นี่พี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไอตัวไหนไอตัวไหน
โอ้ย
ตัวนี้
มัน
ตัวเดียว
วงเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ยอย่าซ้ำกูนะ
ตรงไหนเหรอ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้เฮ้ย
หน้ากูเลยโอ้โห
ดูข้างหน้าพี่เลยวะ
มันนอนติ่มอยู่